โอเค โดนขัดจังหวะนิดหน่อยนะครับ มาต่อกันเลย ถึงไหนแล้ว
ท่านแข็งแกร่งขึ้นแล้ว เป็นการดีกว่า ถ้าไปที่อารีนาเพื่อเพิ่มอันดับ รับ อี เอ็กซ์ พี และชื่อเสียงมากมาย
อืม ให้ตีกระยามเฉยเลย โอเค นี่คืออะไร หกสิบบาทซื้อไม่ซื้อจ้า มีอันไหนอีก อืม อ่ะ โชคดี ได้เพชรเพิ่มจ้า อันนี้คืออะไร อืม กองทุนนะครับ อันนี้กองทุน อันนี้ยังไม่ปลดล็อกแฮะ ต้องเสริมอุปกรณ์ให้ถึงเวลสิบห้าเหรอ เอ่อ เงินลดลงเร็วมากเลยครับ แล้วก็หิน อันนี้ก็ลดลงเร็วมาก ไปได้ไหมอะ โอเค อุ๊ย ได้อั่งเปาอีกสิบนะครับ อู้ โอเค อัพ skill ตัวหลักทั้งหมดให้ครบ สี่สิบ รวดเดียวไปเลยจ้า อ๋อ ของหมด จริงๆ Quick Quest อะ มันจะน่าเบื่อน้อยลงนะครับ ถ้าว่ามันถูกแนว แล้วก็ถ้าภาพสวยตัวละครสวย ตัวละครน่ารัก Quick Quest ก็จะน่าเล่นมากขึ้นเยอะเลยครับ นะ ของครบหรือยัง โอเค ใช้ตัว ใช้ตัว โอเค ประมาณนี้ เอ่อ มีเพิ่มมาอีกสองเหรอ อ่ะ จิ้มไป เหลืออีกสามอะ ยังไงก็ต้องได้แหละ คิดว่า มันคงจะไม่ทรยศเราขนาดนั้นหรอกมั้ง ใช่มั้ย โอเค เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไร ครัช เก้าบาทรับทันทีแปดวันบ่เก้าบาทก็จะให้เติมเนาะสู อืม โอเค โอเค รับมา รับมา มีอันไหนอีกนะ ทุกอันที่เป็นจุดแดงอะครับ ผมจะเข้าไปรับของทั้งหมดเลยนะ กิจกรรมอารีนา รางวัลรับจ้า มันบอกว่าจะต้องทะลุเท่าไหร่นี่แหละ ตอนนี้อยู่ที่ สองพันเก้า ตอนนี้เราต้องตีใครใช่ไหมเนี่ย จริงๆตีตัวนี้ก็น่าจะได้มั้งโอเค ก็มียามอารีนาอีกแล้วนะ จะแพ้หรือจะชนะนะ โอเค เดี๋ยวนะ ไปอารีนาอีกทีก่อน เมื่อกี้อะไรนะแวบๆอ๋อ รางวัลอันดับนะครับ ให้เพชรมาเพิ่มจ้า ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ ดันเจียอารีนานี่อะไรวะ น่าจะเป็นเพราะว่าใช้ไม่ใช้ยังไม่หมดนะครับ แต่ต้องไปฝึกฝนเลเวลก่อนนะ แล้วค่อยไปตีอารีนาเพิ่มนะครับ มีเพื่อนอีกหนึ่งอ่ะ รับจ้า เดี๋ยวนะ มันขอหรือว่ามันเพิ่มเพื่อนวะเนี่ย อ๋อ อันนี้ อันนี้ขอ โอเค ถ้าขอก็ทักทาย ทักทาย ทักทาย โอเค ทักทายน่าจะครบแหละ นี่ชุดศักดิ์สิทธิ์ อ่า ของไม่ครบ โอเคผ่าน มีอะไรอีก อ้าว รายวัน โอเค อ้าว รายวันยังไม่หมด อ๋อ อันนี้คืออะไรวะ มันให้เล่นอะไรหนอ ขอไปดูสัตว์เลี้ยงหน่อย ต่อสู้นะครับ เดี๋ยวเราเอาออกเนาะ เดี๋ยวใส่ตัวนี้แทนนะครับ อ่า ไหนดูวิวัฒนาการดิ ใส่ตัวนี้ แล้วก็ใส่ตัวนี้เสริมจ้ะ โอเค อันนี้เราก็จะ เดี๋ยวนะ รวดเดียว ไอ้ตัวนี้เนี่ยผมกำลังสงสัยอยู่ว่า วิวัฒนาการน่ะ ตัวนี้ อันนี้แล้วก็เลือก อีกสามอันน่ะ ไม่พอ อ๋อใช่มันมีแค่สองอัน ต้องหาเพิ่มนะครับ ผมดัน ไอเนี่ยตัวไอเนี่ยซะเยอะเลยนะครับ อืม ต้องไปหาเพิ่มอ่ะ อันนี้คืออะไร อืม ทะลวง เหมือนจะเป็นสายไฟนั้นเนี่ย ชอบครับ ชอบเล่นสายไฟ ดีดีดี อยู่ ยังไม่หมดหรอ โอเค น่าจะหมดแล้วครับ หรือเปล่า โอเค มีไหนอีกสร้าง โย โอเค ขอดูเพื่อนสิ มีอันไหนอีกที่เราจะกดได้ อ้อ ตัวละครนะครับ แฟชั่น ไม่เอาอะ มันมีหนึ่งอันเนาะ อ่ะลองดูนะครับ ชู โอ้ ยังวะ ไม่เห็นจะดูดีเลย สำเร็จ มันน่าจะเป็นผลงานที่ทำสำเร็จนะครับ ก็มันก็จะให้ดาวฟรี อันนี้ก็รวดเร็วเลย โอเค ต่อไปจะต้องเวล ร้อยสามสิบนะครับ ถึงจะอัปเกรด skin ต่อไปได้นะครับ ชุดสตราเปิดใช้ได้ไหม ไม่ได้ แมว แล้วนี่คือ เลื่อนขั้น โอเค อันนี้คืออะไร ชนะโคตรเร็วเลยอะ เปลี่ยนอาชีพนะครับ ยามจักรพรรดิ เดี๋ยว <sighs> ทำไมมันฟังดูอาชีพแบบว่า <laughs> ตอนแรกก็เป็น Gladiator ไอเนี่ย เอ่อ เป็น เขาเรียกอะไรนะ ทหารของอาณาจักรอะ แต่แม่งกลายเป็นยามอาณาจักรนี่คืออะไรก่อน โอ้ย ตาย อ่ะ ซื้อตา ผู้บุกเบิก ติดตั้ง สวมใส่อุปกรณ์สีดาวสองชิ้น แล้วก็ผ่านแดนมายา อ่ะ ท้าทาย อืม อ่ะ ไปต่อครับ ไปต่อสิครับ ไปต่อนะครับ มันจะแจ้งเตือนทำไมวะ ไม่เข้าใจอันเนี้ยนะ ไอตัวเมื่อกี้คืออะไรเอ่ย โอเค บังคับออกนะครับ แล้วตกลงเมื่อกี้คืออะไรเอ่ย ตัวละครไม่น่าใช่อ่ะ ไปหาอุปกรณ์นะครับ เราจะไปอันนี้ดีไหมอะ ไปนี้ไหม เย่ ไปร้อยสี่สิบนะครับ เย้ ได้น้องมังกรอัพดาวมาหนึ่งนะคะ โอเค อันนี้คืออะไร เปลี่ยนอาชีพต่อเนื่องเหรอ เป็นครูฝึกมังกรสอง อันนี้คือ เดี๋ยวนะ เปิดใช้ ตอนนี้ออนไลน์มาเกิน หกสิบ นาทีแล้ว สงสัยผมต้องแบ่งคลิปนะเนี่ย เป็นขีดหนึ่งขีดสองนะเนี่ย เพื่ออัพลง TikTok นะครับ โอเค ชื่อ เปลี่ยนแล้ว อ๋อ มันก็ยังไม่เปลี่ยนทันทีแฮะ ต้องทำ quest เปลี่ยนสามชั้นแน่เลย กี่โมงแล้วเนี่ย อืม มันยังไม่มีมาให้ซื้อนี่ มีแต่ซูซูอ่ะ โอเค
บททดสอบสัตว์เลี้ยงเปิด ควรสั่งสอน monster ที่ยึดครองหอทดสอบพวกนั้น ท้าทายสามารถได้รับวัสดุสัตว์เลี้ยงจำนวนมาก และชิ้นส่วนสัตว์เลี้ยง เอ๊ะลำบากแค่ไหนก็จงทนไว้นะเด็กน้อย
ด่านหนึ่งสำเร็จครับ อู้ มีสุ่มสัตว์เลี้ยงมาเพิ่มนะครับ เปลี่ยนเลยครับ เอ๊ะ อู้ ได้ตัวทองมาอีกหนึ่งนะครับ เอาอีกรอบหนึ่ง เนี่ยมันชอบแจกตัวทองมาทีละหนึ่งนะเนี่ย ยืนยันขอแต่งงาน หืม ไม่เว้ย ขี้มั่วถั่วตัดจริงเลย โอเค ยืนหยัด แล้วก็ ตอนนี้น่าจะได้แล้ว ตัวนี้นะครับ เราจะใช้เขาเองหนึ่ง แล้วก็ใช้ตัวนี้สามนะครับ วิวัฒนาการ จุ๊บ เย้ อุ๊ย